สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆไอ้ไส้น้องๆบัสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาสิมาพ้อกันในช่วงระยะเวลาสวยง่ายเงยแล้วนะครับมาเมื่อนี้ครับวันที่สิบเก้าแล้วนะครับสิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาพ้อกันก็คือเฮาสิมาเบิ่งเลขบนนะครับเลขบนของเฮานี่ยังไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆเลยนะครับผมนี่เป็นคลิปแรกสำหรับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั้นนะครับผมเฮาสิมาเบิงหลักสิบหลักหน่วยบนในสูตรที่มันเดินดีเดินเข้ามานะครับผมอันดับแรกเฮาสิมาเบิงหลักหน่วยก่อนนะครับเพื่อนเนาะหลักหน่วยของเฮานั่นก็คือสูตรขาโหดนะครับโอ้โหดสมซื่อขนาดนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเป็นอย่างที่ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับผมตั้งแต่เดือนเมษาปีหกสี่คือปีไก่นี่เดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆเนาะบ่ท่านในสรุปแม่แต่งวดเดียวเลยนะครับผมโอ้ยสุดยอดสมชื่อว่าขาโหดจริงๆนะครับผมเส้นทางการเดินของเขานี่เง่าอาดหลาดนะครับผมคักกอบังไฟยโสอีกนะครับเพื่อนๆเนาะเขาขี้ฟ้าลิบนะครับผมทะลุโลกไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมก็คือตั้งแต่เขาเดินมาตั้งแต่เดือนเมษายนนี่นะครับเลขนี่นะหาโตนี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับเนาะเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับเลขเก้าเข้าหลักหน่วยเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับผมเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับเลขห้าเข้าหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับเลขศูนย์เข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักหน่วยอีกเลขหนึ่งนะครับผมเข้าหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับคือเส้นทางการเดินของเขานะครับผมแล้วกางวดต่อมานี่ก็เดินต่อเนื่องนะครับผมยังบ่ทันได้สะดุดเลยเด้นะครับเลขสามเข้าหลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วย เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลขแปดเข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักหน่วยนะครับเลขแปดเข้าหลักหน่วยเลขเก้าเข้าหลักหน่วยนะครับ เลขแปดเข้าหลักหน่วยนะครับเริ่มปีใหม่แล้วนี่นะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่เริ่มปีใหม่แล้วนะครับเลขแปดเข้าหลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับ แล้วก็เลขห้าเข้าหลักหน่วยเลขเก้าเข้าหลักหน่วยเอ้ยเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยเลขแปดเข้าหลักหน่วยเลขเก้าเข้าหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานะครับเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดต่อมาก็เลขสองเข้าหลักหน่วยออกออกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเลขสองเข้าหลักหน่วยเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับผมออกไปที่ หนึ่งเก้าหกนะครับเลขหกเข้าหลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆงวดล่าสุดนี้นะครับผมเลขออกไปที่แปดศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะยังไม่มีสะดุดแม้แต่งวดเดียวยี่สิบเจ็ดงวดนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในงวดนี้เนาะงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับมันสิได้เป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาไปพร้อมๆกันเลยเนาะนะครับ สำหรับตำแหน่งที่เฮาสิเอามาประมวลผลนั้นเฮาก็ mark ไว้ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮาสิเอามาเลยนะครับผมเนาะ เฮาสิจับเลขลงมาทีละโตเลยนะครับตำแหน่งที่หนึ่งคือหลักหมื่นและเลขหกเอามาเลยนะครับผมเลขหกคือหลักหมื่นนะครับผมโตที่สองก็คือหลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับผม โตที่สามนะครับผมก็คือหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับผมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเฮาเสียวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเลขหาสองเทียก็เป็นศูนย์เอาศูนย์เลยนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขเก่าเอามาเลยนะครับเพื่อนเนาะ แล้วก็เลข หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับเลขหาเอามาเลยนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองเลขห้านะครับผม แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่เอามาเลยนะครับคือเลขหนึ่งนะครับผมบอมีเลขคงที่นะครับ บวกกันเลยนะครับ เฮ้าสีเบิงเลขมันสีจอก็กันแต่ว่าบ่เป็นอย่างเพราะว่าตำแหน่งมาครบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลขเจ็ดโตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเลขเจ็ดโตบวกกันเลยนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผมเฮาสิบวกกันไปเลยนะครับเนาะเฮากระบวกกันไปเลยนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด บวก ห้าเป็นสองนะครับ สอง บวก หนึ่งเป็นสามได้สามนะครับเพื่อนๆได้สามนะครับ ได้สามนะครับตัวที่แรกเนาะได้สาม ได้สามนะครับผม สามแล้วนะครับ บวกหนึ่งนะครับผมบวกหนึ่งนะสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับผม นะครับสี่นะครับบวกหนึ่งนะครับผมบวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับผม นี่นะครับผมห้านะครับผมเพื่อนๆ ตัวต่อไปบวกสามนะครับนะครับบวกสาม นะครับตัวต่อไปบวกสามบวกห้าบวกสามเป็นแปด นะครับ ตัวต่อไปนะครับผมบวกสองครับ ตัวสุดท้ายบวกสองนะครับแปดบวกสองเป็นศูนย์ เลขหลักหน่วยขาโหดของเฮานี่นะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆได้ไปที่ห้าตัวนี้ครับสาม สี่ ห้า แปด ศูนย์นะครับ สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ได้ห้าตัวนี้นะครับเพื่อน สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์คือขาโหดของเฮาต่อไปเฮาสีมาเบิง หลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะ สำหรับหลักสิบบนนั้นนะครับเพื่อนๆเฮาสิใส่เลขนะครับผมสูตรที่สามนะครับผมเฮาสิใส่สูตรที่สามเนาะเป็นหลักสิบบนนะครับเพื่อนๆสูตรที่สามสูตรนี้เดินมาตั้งแต่เดือน มกราคมปีใหม่นะครับผมเดินมาทั้งหมดกา เจ็ดแปด งวดนะครับสิบงวดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยสำหรับหลักสิบบนนะครับนี่นะครับเดินมาเดินมาแบบนี้ตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมมาฮอดงวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนนี่สะดุดนะครับผมสะดุดงวดหนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกมิถุนายนนี่ก็เดินเข้ามาอีกนะครับสะดุดเพียงงวดเดียวนะครับ สะดุดงวดเดียวเท่านั้นนะครับในสูตรนี้เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมานั่นนะครับ เลขออกไปที่แปดศูนย์เจ็ดนะครับเฮาเห็นออกมาแล้วได้แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับมาครบสามตัวบนเลยนะครับผมแปดเจ็ดศูนย์นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับหลุดแล้วเข้าสามตัวเลยนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับแปด ศูนย์เจ็ดนี่นะครับเนาะนี่ครับผมเลขหลักสิบตัวนี้เลขศูนย์เข้าไปที่หลักสิบสำหรับงวดนี้นะครับเข้าประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่นะครับ เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมได้เก้าสองห้าแปดหนึ่งแล้วบานที่นี่เฮาสีมาประกบคู่เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมสำหรับหลักสิบนั่นได้ไปที่ เก้าสองห้าแปดหนึ่งเนาะหลักสิบบนนะครับผมเก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับเพื่อนเนาะเก้า สอง ห้า แปดหนึ่งนะครับ นี่คือหลักสิบบนนะครับต่อไป หลักหน่วยขาโหดของเฮาก็คือตัวนี้เนาะนะครับเพื่อนๆคือตัวนี้นะครับสามสี่ห้าแปดศูนย์นะครับเพื่อนๆเนาะสามสี่ห้าแปดศูนย์นะครับเฮาสิเอามาจับคู่เลยนะครับเพื่อนเนาะสาม สี่ ห้าแปดศูนย์นะครับผมเฮาสิจับคู่กันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเฮาจับคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นะครับเพื่อนๆยี่สิบห้าคู่นี้นะครับเนาะนี่นะครับชุดเต็มนะครับผมตัวนี้นะครับผมขาโหดตัวนี้โอเดินดีให้นะครับขาโหดตัวนี้แล้ววันที่นี่นะครับผมมันก็สิได้ไปที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์นะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า สองแปด สองศูนย์นะครับแล้วก็ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดแปด แปดศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะครับแล้วเฮาก็สิเห็นเลขที่มันเบิ้ลนะครับผมคือเลขตัวมันเบิ้ลเนาะมันสิมีอยู่ประมาณสองคู่นะครับผมเลขเบิ้ลมันก็สิมีอยู่คู่ห้าห้านะครับผมคู่ห้าห้านี้นะครับแล้วก็คู่แปดแปดนะครับผมมันสิมีเลขเบิ้ลอยู่สองคู่นี้นะครับเพื่อนเนาะเลขเบิ้ลจะมีอยู่สองคู่ท้ายยี่สิบห้าคู่ก็เหลือยี่สิบสามนะครับเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับผมกะเดินดีนะครับผม แล้วบานที่นี่เขาจับคู่แล้วมันได้ไปที่ ยี่สิบห้าคู่นี่นะครับคือชุดเต็มนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่ เอานะครับผมเฮากาประมวลผลในเลขของเฮานั่นมันกะยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับผมเฮากะเอาชุดเด่นอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมชุดเด่นของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาลงให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนี่ก็คือในคลิปในช่วง เที่ยงเที่ยงนี่แหละครับเนาะช่วงเที่ยงเที่ยงนี่นะครับผมคิดว่าน่าสิเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆสำหรับเลขเด่นบนสองตัวบนก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับหลักหลักสิบหลักหน่วย สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผม เดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผม เดินมาตั้งแต่ปีใหม่จนมาฮอดงวดวันที่ นี่นะครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสิบหกมิถุนายนที่นี่นะครับผมน้องงวดปัจจุบันนี้นะครับยังบ่หลุดเลยนะครับเด่นสองตัวบนก็คือหลักสิบหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิลงให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะครับอันนี้เฮาเอาเลขสูตรหลักหน่วยนะครับผมมาให้เพื่อนๆก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเพื่อนบอกว่าเอาหลักหน่วยมาก่อนเอาหลักหน่วยเอาเลขบนหลักหน่วยมาก่อนก่อนเสียวแนวอื่นเอาหลักหน่วยมาก่อนนะครับเพื่อนว่าแบบนี้นะครับเฮาก็ต้องให้เพื่อนไปนะครับผมก็คือในสูตรนี้นะครับผมเนาะในสูตรนี้ในสูตรขาโหดของเรานี่นะครับเนาะนี่นะครับมันก็เดินมา ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้ นี่นะครับตั้งแต่เมษานะครับหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเพื่อนๆเนาะสิบสองนะครับแล้วก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้างวด ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับนับเพียนเพียนยี่สิบเก้านะครับเพื่อนๆยี่สิบเก้างวดแล้ว แล้วก็งวดนี่เป็นงวดที่สามสิบนะครับเพื่อนๆโอ้มันคือพอโลแท้งวดที่สามสิบนะครับมันเกินเกินโควตาเนาะสามสิบนะครับงวดที่สามสิบงวดนี้นะครับ สามสิบ งวดวันที่หนึ่ง นะครับผม มิถุนายนนี้เอ้ยหนึ่งกรกฎาคมลงเบียดลงปีกแล้วนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับเพื่อนๆเป็นงวดที่สามสิบนะครับ นะครับเป็นงวดที่สามสิบงวดนี้นะงวดที่ออกไปทางหน้านี้เนาะได้สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ นะครับเพื่อนๆเลขศูนย์มาอีกแล้วนะครับ เลขศูนย์มาอีกแล้วเฮาสิมาเบิ่งเลขเด่นของเฮานะครับผมเพื่อนเด่นหลักสิบกับหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนั้นมันสิได้เป็นตัวใดนะครับในคลิปต่อไปต่อจากคลิปนี้นะครับผมเฮาสิลงให้เพื่อนๆต่อเนื่องไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะต่อเนื่องไปเลยเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอาหลักหน่วยมาให้เพื่อนๆนะครับหลักหน่วย ขาโหดนะครับผมหลักหน่วยขาโหดในสูตรนี้นะครับเพื่อนเนาะในสูตรนี้หลักหน่วยขาโหดในสูตรนี้รวมทั้งหมดเดินมาเข้าจริงนะครับผมสาม ยี่สิบเก้างวดนะครับ ยี่สิบเก้างวดก็คืองวดล่าสุดนี่งวดที่ยี่สิบเก้าแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับงวดที่สามสิบเลขกะมาใน แนวที่ว่ามันกะสิเป็นเลขที่เคยมานะครับเป็นเลขที่สวยงามอยู่ในในงวดนี้นะครับที่เลขที่ได้มานี่ครับนี่นะครับผมเลขอยู่ในประมาณนี้นะครับผมสามห้าแปดศูนย์สี่นี่นะครับมีแต่เลขเคยมาทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะนี่นะครับแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์เจ็ดนี่งวดนี้นะครับเจ็ดนะครับ นี่เจ็ดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเลขหลักสิบนั่นพอโลแล้วนะครับเลขหลักสิบในงวดที่ผ่านมาเขาแก้โตนะครับหลักสิบบนแก้ตัวนะครับขอแก้ตัวไปสันว่านะครับเพราะว่าเขาพลาดไปในงวดหนึ่งเก้าหกนี่นะครับเขาพลาดไปนะครับไม่มีหกนะครับมีแต่เจ็ดนะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามเลขออกหนึ่งเก้าหกเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วก็สังเกตว่าเลขนี่นะครับผมสีเขาลักลอยเยอะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆเนาะเขาลักลอยหลายนะครับเลขตัวนี้นะครับผมที่งวดที่ผ่านๆมาคือกันนะครับผมเนาะมันจะเข้าไปที่เลขหลักร้อยคือเลขสามนะครับผมแล้วก็หลักร้อยก็คือเลขห้านี่นะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยนี่ตัวนี้บ่มีนะครับแล้วก็หลักร้อยนี่ก็ไปที่เลขแปดไม่มีนะครับแล้วตัวนี้หลักร้อยไปที่เลขหกบ่มีนี่นะครับหลักร้อยโอ้ตัวนี้บ่มีตัวนี้ก็บ่มีนะครับมีตัวนี้นะครับเลขศูนย์หลักร้อยแล้วก็เลขหนึ่งหลักร้อยนะครับแล้วก็เลขแปดหลักร้อยนะครับสามงวดสี่งวดติดมานี่นะครับแต่ว่างวดนี้เขาไม่แก้โตนะครับเพื่อนๆมาทั้งหมดเลยสามตัวเลยแปดศูนย์เจ็ดนะครับผมสำหรับหลักสิบบนสูตรที่สามนี่นะครับ แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ออกแปดศูนย์สามเข้าไปสามตัวตรงเลยไอ้สามตัวบนเลยเนาะนะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับโอ้พะโลพะง่ายเดี๋ยว นี่นะครับแปด ศูนย์เจ็ดเนาะสามสามตัวเอานะครับผมเพื่อนๆเฮากับจับคู่ให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับเลขขาโหดนะครับขาโหดงวดนี้ได้ไปที่สามสี่ห้าแปดศูนย์นะครับสามสี่ห้าแปดศูนย์นี่นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆในคลิปต่อไปเฮาสิมาเบิ่งนะครับผมเลขเด่นสองตัวบนนะครับหลักสิบหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมมันสิได้เป็นตัวใด เพื่อเฮาเสียมาเทียบส้นในตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เดินมาดีแก้ตัวงวดที่ผ่านมานี่นะครับผมเข้าไปที่สามตัวตรงเลยสามตัวบนนะครับเข้าสามตัวเลยแก้ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เดินยาวนะครับผมไปผู้เดียวอาลาดอาลาดศรีสะเกษเลยพอถาไฟเลยนะครับเพื่อนๆอาดลาดศรีสะเกษนะครับผมนี่นะครับผมไพ่จดจวดนะครับผมเพื่อนๆเนาะจิ้วจิ้วจิ้วปั่นบังไฟยโสนะครับเขาขีฝาลิฟนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอสไว้เพียงสำนีเด้อนะครับเดี๋ยวเราจังคอยต่อกันไปเลยเนาะต่อกันไปเลยกับเด่น สองตัวมาหนึ่งตัวหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆเอาเฮ้าสิต่อเนื่องไปเลยนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอสเซียไว้เพียงซ้ำนี่นะครับผมเอาแล้วเขาสิลงคลิปต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้แอสเซียลาเพียงซ้ำนี่นะครับผมสวัสดีครับ